ดีกว่า ตอนนี้เราเล่น Kiriko คุรุโซนะ ว้า ยังไม่ได้ทันพูดเลยแม่ง เราเล่น Kiriko ลูโซเทเซอร์เกนจิใช่ป่ะ comp เราเป็น comp ล้วงแต่ว่ามันดันมีลามาต้าเป็นตัวค้ำซึ่งมันก็ค่อนข้างขัดกันนิดนึงคือ4ตัวเป็นตัวล้วงแต่แท้งเป็นตัวค้ำตัวเดียว ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับ เล่นได้ ก็คือเราเล่นหลังลามาต้าเนี่ยแหละปั้นลามาต้าอาจจะมีแยกเล่น ไปพร้อมกับเทเซอร์เกนจิบ้างถ้าเกิดลามาต้าไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรลามาต้าไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลย อันนี้ยิง คูในไม่ค่อยแม่นนะ ฝั่งตรงข้ามอ่ะเวลาเรากด tab แล้วเทเซอร์ มีทำ damage ไป 1,000 อ่ะแล้วยังไม่ได้ใช้ ulti อ่ะ สัก800ก็พอถ้าเทเซอร์ทำ damage ครบ800อ่ะให้เราคิดไปเลยว่ามี ulti ถ้าเขายังไม่ใช้นะอย่างตอนนี้เขาทำ damage ตอน 1,400 ใช่ป่ะเราคิดไปเลยว่า damage 2,200 อ่ะเขามี ulti หรือ 2,000 2,100 ก็ได้ไอ้ 2,300 ก็ได้ ประมาณนั้นเผื่อๆไว้ เรามี ulti fight นี้เราเตรียมกด ulti เดี๋ยวเกิดการปะทะเมื่อไหร่เรากด ulti ให้ลามาต้าใช่ไหม ว้าไปตรงนู้นก่อน
My ultimate is let the Kitsune guide you.
เรา ฮาศาสตร์ไม่ควรโดดอย่างนั้นนะเพราะว่า ทีมเราอยู่กันครบบวกกับว่ามี skill ครบด้วยถ้าเขาโดดก็คือเขาโดนลุมแบบเมื่อกี้นะครับ เราไม่ได้พลาดอะไรเพราะเรามี skill ครบเพื่อนเราอยู่ครบ ตรงนั้นอ่ะเพราะนั้นพอผมกด ulti เขาต้องถอยแต่พอเขาโดดมาหาเราเขาก็เลยโดนบูลลี่นั่นเองทีนี้ด้วยความที่เรา warp ไปหาเพื่อนได้เราก็เลยดันรถ ทีนี้เราดูก่อนเรากด tab เราทำ damage เยอะไหม กลับมาช่วยเพื่อนเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องดันหุ่นยนต์ให้ไกลเราเน้นสู้ก่อนถ้าทีมเราสู้ชนะเราจะได้ดันไกลกว่าเดิม ว้า เราทำ damage เยอะถูกไหม 1,500 เทียบเท่ากับท็อปยอนเลยแปลว่าตอนนี้เราสามารถอัพ perk Miner คลิกขวาได้เพราะว่าเราได้ปาทำ damage อยู่แล้วนะ ครับ
Done playing around.
ตอนนี้จะแปลกจากตาที่แล้ว ตานี้ไม่ใช่คลิปนี้จะแปลกจากคลิปที่แล้วตรงที่ว่าคลิปนี้มันเป็นเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟเกาหลีเนาะมันเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น แปลว่าเราสามารถทำอะไรแปลกๆได้มากขึ้น เพราะศัตรูน่าจะไม่ค่อยลงโทษเราเท่าไหร่ เราออกซ้ายไปหาท็อป ฮาศาสตร์เขาเสียกำแพงไปแล้วนะเราว่าผ่านหารามาต้าได้เพราะเราไม่ต้องกลัวเกนจิปาดเรา เห็นไหม เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้มันเป็นจังหวะที่ศัตรูถอยเขาไม่มีทางเข้ามาโถมเราต่อให้เราเสีย warp นะครับเราสามารถสวนเขาได้เลย fight นี้เรามี ulti ฮาศาสตร์โดดเราเปิด ulti สวนเลย หรือจะรอให้ฮาศาสตร์ไม่มี wall ก่อนก็ได้นะ อย่างเงี้ยเปิดได้เลย เห็นไหมตายฮาศาสตร์ตายยังไงก็ตายครับนี่คือ win con fight นี้เนี่ยเล่น support ต้องคิดเรื่องการใช้ ulti เพื่อทำให้เพื่อนชนะ fight นะ อย่าไปคิดว่าเราจะ heal เพื่อนอย่างเดียวนะ เรื่องบางเรื่องกดปุ่มเดียวก็ชนะแล้ว เราจะมารอ combo ทำไม ผมไม่ต้องรอ combo เลยเห็นไหมผมแค่กด ulti โถมใส่ศัตรูที่แบบหนีไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เหลือ skill แล้ว
สวย
เขาเปิด ulti มั่วไปหน่อยฮะอันเนี้ย วู้ มันเกินลูซิโอ <laughs> มาวู้เลยเหรอ ตอนข้ามเปิดฮาศาสตร์ ถูกไหมเปิดเบลดเขามี ulti Kiriko fight นี้ แต่ที่เพื่อนเรามี ulti รามาต้าเพราะนั้นไม่ต้องกลัว เรายืนหลังรามาต้าให้รามาต้าค้ำได้เลยเพราะรามาต้ามี ulti เพื่อบล็อกอยู่แล้วเขาเดินผ่านไม่ได้ถ้าเขาเดินผ่านก็รามาต้าสอยกันหมดอะ ต่อยให้หมด เราระวังโดนฮาศาสตร์กระโดดตรงนี้นะ เขาใช้อู่ย่าง ใช้ Kiriko ถูกไหม เราเดินกับรามาต้าหมาไม่กัดครับ รามาต้าต่อยให้ โอเค ฝั่งตรงข้ามเปิด2 sup ถูกไหมเปิด2 sup ฮาศาสตร์เปิด fight ที่แล้วเกนจิเปิด fight ที่แล้ว fight นี้โซเจอร์มี ulti โซเจอร์มี ulti แปลว่าเราสามารถที่จะ ยิงหัวโซเจอร์ได้เซิร์ฟ C ping 100 Y มันเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น แต่คนเล่นเป็นเซิร์ฟ C ตลกที่หาย <laughs> ไม่มีคนญี่ปุ่นสักคนห้องเนี้ยมีแต่เซิร์ฟ C เดี๋ยวเราเปิด ulti นะรอก่อน ไม่ได้ไม่เก็บ ulti ไว้ไม่ต้องเปิดโอเคเขาเปิดโซเจอร์เราหนีออกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเตรียมกด skill E save เพื่อนนะ อุ๊ย จริงๆถ้าเราเพื่อนเราเล่นหน้าตรงอ่ะมันชนะอยู่แล้วนะเพราะเรามี ulti เยอะกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปอ้อมอย่างนั้นเลย เราบังคับสู้ตรงทางเลี้ยวไม่ใช่จุดเลี้ยว
I licked my wounds. Let's go.
ชอบพูดจุดเลี้ยวตลอดเลยไม่ค่อยพูดทางเลี้ยว ติดไม่รู้ติดมันไหนจุดเลี้ยว
Nature. Let the
เนี่ยโถมใส่ Roadhog เลยครับเพราะ Roadhog เขาแหลม เห็นไหมเมื่อกี้ผมแบบว่าผมเห็น Roadhog ปุ๊บผมเตรียมกด E save ให้เพื่อนแล้วก็ กด ulti อัดใส่ Roadhog เลยเพราะ Roadhog เขาอยู่ในจุดที่เขาหนีไม่ได้
My gift to you. The battle ignites me.
บิสานกำลังบอกอ้อมๆว่า ปีหน้าจะไม่มีเซิร์ฟ SEA แล้วเอาไปรวมกับเซิร์ฟญี่ปุ่น <laughs> แย่จัด
Let me balance you out. You were a professional.
ฮิวไปก็เท่านั้นครับช่วยทำ damage ไปเลย ล้างให้ด้วยอ่ะ <laughs> ฮิวก่อน ไม่ต้องทำ damage แล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนตายเพราะเราชนะแล้วเราเลยไม่ต้องทำ damage เราดันรถให้เพื่อนเพราะเรา warp ได้ นี่คือเหตุผลที่ทำไมผมถึงเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะเพราะว่าลองสังเกตว่าเซิร์ฟ SEA อ่ะผมเล่น chill มาก มันดูไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่ในขนาดเล่นดีหลักนะ อย่างนี้จริงๆเพื่อนไม่ควรสู้เพื่อนควรสู้ตรงทางเลี้ยว ถูกไหมเพราะว่าเราสู้หน้าตรงเราได้เปรียบเขาเราเป็น top แคทลามลูซิโอคิริ แต่เราอยากจะเดินไปให้เขาล้อมแล้วก็ฆ่าซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดของเซิร์ฟนี้อยู่แล้วคือ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่อยากสู้ตลอดเวลาไม่จำเป็นว่าต้องสู้ตรงไหน เพราะนั้นเวลาเล่นเซิร์ฟ SEA ให้คิดไปเลยว่าถ้าเพื่อนอยากสู้สู้ไปเลยเพื่อนบ้าอยู่แล้วนะครับ อย่ามีอารยธรรมในเซิร์ฟ SEA ครับ เมื่อเราอยู่กับคนบ้าเราต้องเป็นคนบ้าไปด้วยครับ
Let the Kitsune guide you!
ทำตัวเป็นคนปกติในเซิร์ฟคนบ้ามันไม่มีอะไรดีแล้วครับจริงๆแล้ว
Hello, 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 hello.
เน้นมันไม่เน้นถูกต้องครับเน้นถูกใจไว้ก่อน
Just needed a dash of mischief.
อย่างนี้ก็เป็น Kiriko เซิร์ฟ SEA ครับลองสังเกตพอเล่นเซิร์ฟ SEA เนี่ยมันมีช่องโหว่ให้เราตัดสินใจเพื่อแบกง่ายขึ้นอย่างเช่นเราเห็นแท้งฝั่งตรงข้ามชอบกด skill shift เข้ามาไอเนี่ยเข้ามาในจังหวะที่เรามี ulti แล้วเขาก็โดนโถมอะไรเงี้ย หรือแบบว่า DPS อย่างเกนจิเงี้ย dash เข้ามาหา support โดยไม่คิดว่า support มี skill หรือสามารถหลบแล้วก็สวนเขาได้อย่างเงี้ย